สวัสดีค่ะกราบสวัสดีท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านนะคะมื้อนี้นะคะมาพอกันอีกแล้วนะคะที่ อ่าห้าน ห้านค่ะห้านขายของแม่ท่อนนะคะเพื่อที่ว่าจะได้มาติดตามความฝันของแม่ท่อนนะคะผู้ที่ว่าเพิ่นฝันแม่นฝันดีตลอดเลยนะคะท่านผู้ชมเนาะมาติดตามยามใดนะคะก็มีความฝันนะคะท่านผู้ชมแล้วก็เลขเขานำใดเลขเขานะคะแม่เพิ่นก็มีโชคลาภนำความฝัน อยู่ดูๆนะคะในหลายๆครั้งนะคะท่านผู้ชมเนาะเพราะฉะนั้นนะคะคลิปนี้มือนี้นะคะงวดนี้แอดมินกับบ่พลาดที่จะมาติดตามความฝันของแมนทอนนะคะ ไปกันเลยค่ะไปฟัง ไปฟังเบิ่งความฝันของคุณแม่กันนะคะว่างวดนี้เพิ่นสิได้เป็นตัวใดแล้วฝันว่าจังใดนะคะท่านผู้ชมเนาะ
ก็ต้องมาถามกับแม่ท่อนครับเรื่องความฝัน
จ้า อืม
ยินว่าเพิ่นว่าฝันแบบว่าจำได้แม่นว่าสั่นงวดนี้ แต่เก่าฝันมาน่ะบ่ค่อยจำได้ปานใดครับหลังๆมาเพิ่นว่า แต่ว่ามีเมื่อคืนเมื่อก่อนนี่เพิ่นว่าฝันแล้วจำได้แม่น ฝันว่าจังไดในแม่เว้าสู่ฟังในแม่
ฝันฝัน ฝันมือฝันเมื่อคืนนี่แหละ
โอ้เมื่อคืนเลยบ่
แม่นตอนก่อนสิแจ้งน่ะล่ะบ่แม่นบ่แม่นอันนี้ประมาณ
อืม ครับ
ตีสี่ ตีสี่นั่นล่ะคือฝันเพราะว่าตอนหูเมื่อขึ้นมามันตีสองกว่าก็นอนนอนไปอีกมันก็ยังบ่หลับดีเนาะก็หลับประมาณตีสี่นั่นล่ะคือฝัน
ครับ
ฝันว่าย่าเพิ่นเพิ่นมาฮ้องไห้เพิ่นมาฮ้องไห้ พอดีเฮ็ดสิเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดศาลให้เพิ่นนะหม้องสี่แยกนั่นน่ะ
โอ้อยู่สี่แยกกันสร้างที่มีตุ๊กตานี่บ่แม่
แม่น แม่นแม่น
อืม
บัดนี้ก็มาฝันเมื่อคืนเนี่ยฝันเพิ่นฮ้องไห้ฮ้องไห้ก็บ่ฮ้องไห้เฮ็ดหยังลูกหลาน ก็มันบ่ทันได้ฮอดเวลาสิเฮ็ดเฮ็ดอันนั้นให้ขึ้นเรือนขึ้นหยังให้นั่นนะเฮ็ดอันศาลนั่นเฮ็ดแล้วแล้ว
ครับ
เพิ่นก็ฮ้องไห้ ฮ้องไห้ปรากฏว่าคือจั่งเห็นพี่น้องนั่นหลายคนอยู่ บ้านนั้นงูงูงูมันเข้ามาในบ้านนั่นหลายหลายงู จักว่างูหยังต้องงูหยัง
เป็นเป็นงูพิษบ่แม่
งูตัว ตัวน้อยก็มีตัวใหญ่ก็มี มันมีทั้ง งูพิษบ่งูพิษนั่นล่ะมันหลายแต่ว่าเห็นหลายงูน่ะมันหลาย
แต่ว่าหลายแห้ง
โอ้ยตอดคนบัดนี้แหละน้องงูเนาะก็มีแต่โอ้ยเฮ็ดจั่งใดหลายแฮงหลาย จะได้อย่าตอดเด้อก็เลยแผ่เมตตาให้เพิ่นไปว่าซั่น แผ่เมตตาให้เพิ่นไป
ครับ
บัดนี้พ่อใหญ่อันหนึงไปขี่จักรยานมาเพิ่นมาถามหาอันสิซื้อไก่ไก่เป็นโตปิ้งไก่เป็นโตเพิ่นว่า บ่มีขายแล้วพ่อใหญ่ว่าซั่น บัดนี้บ่พ่อค้าเพิ่นพอได้ไก่ปิ้งมาบัดนี้ไก่ปิ้งเป็นโตเลยเด้ไก่นั่นปิ้งแล้วเป็นโต
แผ่เครื่องออกซื้อนี่ตัวหนึ่ง
แผ่ออกเป็นโตหนึ่งไก่นั่น
อืม
ก็เลยถามเพิ่นว่าพ่อใหญ่จะซื้อมาหลายปานใดไก่ตัวนี้ ปิ้งมานั่นเพราะว่าอันร้อยสี่สิบบาทตัวหนึ่งเพิ่นว่าไก่ตัวนี้นั่นราคามันร้อยสี่สิบบาทเพิ่นน่ะเพิ่นซื้อมาเพิ่นว่า
ร้อยสี่สิบบาท
แม่น
หนึ่งสี่ศูนย์
อ่า ร้อยสี่สิบบาท
แต่ว่าที่ที่งูเขามานี่เขามาบ้านอยู่สี่แยกการช่างมันบ่แม่ที่บ้านเลขที่สามศูนย์แปดนั่นบ่
ไอ้บ้านเลขที่
เออศูนย์สามแปดนั่นบ่
หนึ่งหนึ่งหนึ่งสามแปด
โอ้หนึ่งสามแปดเนาะ
หนึ่งสามแปด แต่ว่างูนั่นหลายแห้งว่าว่ามันอยู่บ้านบ้านมันก็บ่ว่าแม่นบ้านนั่นปานใดนะแต่ว่ามัน
ก็ระวัง
คล้ายๆอะนะแต่ว่าบ่แม่น
ครับ โอ
แต่ว่าบ่แม่นหลังนั้น
้ ครับ
แต่ว่ามันเป็นเป็นเป็นบ้านนั่นแหละแต่ว่าหังบ่คือบ้าน
อืม
มันเป็น เป็นเวิ้งเลยเป็นหยังเลยนะเป็นคือจัง โล่งเป็นเวิ้งไปสิบ่แม่นคือบ้านคือหยังเป็นเดินเป็นหยังจั่งซี้นะ
อืม
แต่ว่างูนั่นหลายงูงูขึ้นมาเห็นหัวแน่เห็น เห็นแต่หัวแน่สองบัดนี้เห็นแต่หัวโผล่หัวขึ้นมาก็มีเห็นลำโตก็มีจั่งซี้นะ เลื่อยว่าซั่นงูนั่น
บ่แม่นเป็นเจ้าที่เจ้าที่บ่แม่
จังว่าว่า
บ่แม่นลูกหลานเพิ่นบอกว่าสิเฮ็ดบ้านให้เพิ่นเพิ่นก็เลยว่า ถ้าอยากได้บ่จักก็ฟ้าวอยากได้บ่จักเนาะ
ก็แม่น แม่นบ่จักคือก็ว่าวันที่ยี่สิบสี่นี่ล่ะก็เลยสิเฮ็ดทำพิธี อันเอาเพิ่นขึ้นเรือนขึ้นหยังขึ้นบ้านเพิ่นน่ะนะ
ครับ
ว่าเฮ็ดแล้วแล้ว นั่นล่ะ บัดนี้เห็น ไอ้ปลานั่นก็หลายหลายปลาคอปลาดุกปลาคอนั่นตัดหัวออกแล้วเรียบร้อยแพเฮ็ดเป็นปลาเอือบพร้อมไดเมื่อคืนนั่นเจ้าก็เอาจับใส่จับใส่ถุงใส่ใส่ถุงปลานั่น
มีปลาอีกแล้ว
มีปลาอีกปลาดุกทั้งปลาดุกทั้งปลาคอปลาดุกปลาดุกอีกตัวหนึ่งซ้ำแขนพี่โอ้บ่เห็นเคยเห็นปลาดุกตัวใหญ่ปานแต่ปลาดุกนั่นยังเป็นอยู่แต่ว่าปลาคอนั่นตาย
ครับ
ปลาคอนั่นตายเขาตัดหัวตัดหยังแพ มันเหียลงในขี้ดินก็หอบใส่ถุงหอบใส่ถุงมาซั่น
อืม
ปลานั่น ก็เลยว่า เอาแปดแปดสี่ศูนย์นำแน่แปดสี่ศูนย์กับแปดห้าศูนย์
แปดสี่ศูนย์แปดห้าศูนย์
แม่น เพราะว่าปลามันตายนะปลากับตีใส่เป็นแปด
อันตัวหนึ่งหาหนึ่งสี่ศูนย์อะไรแม่
หนึ่งสี่ศูนย์นั่นคือปิ้งไก่พ่อใหญ่อันนั้น
โอ้ราคาปิ้งไก่
ราคาปิ้งไก่พ่อใหญ่อันนั้นเพิ่นซื้อมาเพิ่นแต่ว่าก็
อืม
มันก็อยู่ในในความฝันอันเดียวนะยังฝันยังยังฝันยาวแต่ยัง <laughs> เออเฮ็ดพ่อใหญ่อันนั้นเพิ่นได้เพิ่นซื้อปิ้งไก่ตัวหนึงเพิ่นมาถามหานั่นล่ะบอกว่าบ่ได้ขายเพิ่นก็บ่ได้ซื้อทางอื่นมาก็เลยถามเพิ่นพ่อใหญ่จะซื้อมาตัวละเท่าใดไก่ไก่ปิ้ง
ครับ
ร้อยสี่สิบบาทเพิ่นว่าพ่อใหญ่นั่นว่าร้อยสี่สิบ แต่ว่าปลานี่มันก็ แต่ปลาตายปลาตายเนี่ยก็บ่ตายเนี่ยปลาดุกนั่นบ่ตายแต่ตัวใหญ่แต่ว่าพวกปลาคอปลาหยังนั่นเขาตัดหัวแพแล้วเรียบร้อย ตัวนั้นน่ะ
โอ้แสดงว่าคันแม่มากนี่แม่จะมักแปดสี่ศูนย์แปดห้าศูนย์อย่างสี่บ่ครับ
แม่ แปดสี่ศูนย์แปดห้าศูนย์กับนั่นล่ะหนึ่งหนึ่งสี่ศูนย์นำแน่
อืม แต่ว่าคือแม่นี่จะขึ้นจะเลี้ยงเพิ่นวันที่ยี่สิบสี่บ่
ซื้อ วันที่ยี่สิบสี่
บอกง่ายๆตอนนี้แม่นี่ยกศาลไว้แล้ว
ยกไว้แล้วเฮ็ดไว้แล้วแต่ยังบ่ทันได้เฮ็ดพิธีขึ้นให้เพิ่น
อ๋อ
บ่ทันอัญเชิญเพิ่นขึ้นอยู่เรือนอยู่หยัง
แม่นแม่นศาลเดียวกันบ่ที่แม่เว้าตอนที่เลี้ยงตรุษจีนว่าเพิ่นเข้าลูกไผ่แม่
เขาลูกไผ่นั่นเพิ่นว่าเพิ่นอยู่หม้องหันเพิ่นว่าที่ว่าเขานั่นเพิ่นว่าถามว่าเจ้าอยู่ไสอยู่หม้องนี้หม้องนี้เพิ่นว่ากันจูงแขนไปเบิ่งหม้องเพิ่นหม้องหม้องที่เฮ็ดให้เพิ่นนี่ล่ะ นั่นล่ะ
เป็นหม่องเดียวกันวันสากับหม่องที่เพิ่นที่อยู่คุมื้อนี่
แม่น หม้องเดียวกันหม้องเดียวกัน
อืม
แต่เก่ามันก็มีอยู่ศาลศาลเก่าแต่มันพังศาลเก่าตัวนั้นมันเป็นศาลใหม่มันพังพังก็บ่ได้สนใจอันนั้นล่ะ
งวดนั้นเพิ่นเพิ่นที่เขาลูกไผ่แม่เพิ่นบอกตัวใดก็เหรอ
เพิ่นเขียนให้ แปดศูนย์สามบ่หรือว่าสามศูนย์แปดนี่
แต่ว่ามันมันมันเป็นเลขตัวที่ออกแล้วเนาะแม่เนาะงวดนั้นเนาะ
แม่นแม่นมันออกออกที่ว่ามันออกไอ ออก ออกสามแปดศูนย์บ่สามแปดศูนย์หรือสามศูนย์แปดข้างล่างสาม
สามศูนย์แปดครับสามศูนย์แปดแม่นอยู่สามศูนย์แปด
เอ่อข้างล่างมันสามข้างล่างมันสามศูนย์
แม่น
เออข้างล่างมันสามศูนย์นั่นล่ะ เขียนให้นั่นล่ะ
ก็แสดงว่าเพิ่นก็ให้โชคให้ลาภอยู่เนาะจังก็ย้อนเพิ่นอยากได้บ้านเนาะ
ให้โชคอยู่ อ่า
อืมก็บ่แน่ครับงวดนี้
ก็
ก็เพิ่นอยากได้บ้านอีกเพิ่นอาจจะมาเข้าฝันล่ะอาจจะแม่นซุ่มลูกหลานเพิ่นนั่นล่ะที่มาได้หลายเนาะแม่เนาะ
อ่า แม่นซุมลูกหลานเพิ่นนั่นล่ะ
ที่ ที่เป็นเสื้อสายเพิ่นนั่นล่ะมาแบบว่าคล้ายๆว่าแม่เราตั้งศาลให้แล้วเพียงแต่ว่าสิอัญเชิญขึ้นเลี้ยงอัญเชิญขึ้น
เพราะว่า เพราะว่าหม้องหันมันก็เป็นสี่แยกนำแน่นะก็เลย
อืม
อันนี้ก็บอกเพิ่นว่าคันแม่นอันนี้ก็ให้ผู้ใดเพิ่นมาไหว้มาหยังขอโชคขอลาภก็ให้เพิ่นไปเด้ออย่าแพงอย่าแพงให้เพิ่นเพิ่นมีโชคก็ เพิ่นได้โชคได้หยังเพิ่นก็สิได้มีอยู่มีแนวอยู่แนวกินก็เลยว่าเขาก็สิมาให้กินให้ยาก็ว่าบอกเพิ่นน่ะนะ
อื ม
หม้องหันก็เป็นสี่แยกพอดีนำ
ครับเป็นสี่แยกถนนใหญ่เนาะระหว่างจะไป
เออเป็นสี่แยกถนนใหญ่
ไปอำเภอเดชกับเขาจังหวัดศรีสะเกษแล้วเขามาอำเภอกันทรลักษ์ครับผม
เขาศรีเกษกันทรลักษ์เขาเขากรุงเทพ
เขาออกกรุงเทพ
เออ
เอา ก็เป็นนั้นว่าตัวเลขคุณแม่ชื่นชอบนี่ก็มีหนึ่งสี่ศูนย์แต่ว่าแม่เราว่าเรามักเป็นแปดสี่ศูนย์หรือว่าแปดห้าศูนย์
ค่ะ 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 อ่า
หลักกับวันที่ยี่สิบสี่นี่แม่เพิ่นจะเลี้ยง เจ้าที่เจ้าทางตรงหัน
อ่า อ่า
ครั้งหนึ่งตอนช่วงที่ตรุษจีน แม่เราว่าเราเราเลี้ยงเนาะแม่เลี้ยงเนาะตอนนั้นเนาะ
ตอนนั้นยามมื้อแลงไหว้ไหว้เพิ่นยามมื้อแลงไหว้
รถรถก็หลายแห้งครับท่านผู้ชมขอกราบขอโทษขออภัยเด้อที่มันเสียงดังเนาะแจกก็มาพ่อแม่เราขายของอยู่หน้าเลี้ยงบ่แม่เลี้ยงอัญเชิญมันขึ้นเลยบ่
เทพเจ้า อ่า <laughs> ก็อัญเชิญเพิ่นขึ้นบ้านวันที่ยี่สิบสี่
ก็บ่แน่เด้เนาะอาจจะมีสิ่งดีๆตัวเลขเด็ดๆมาแบ่งปันก็ได้เนาะ
จังว่า จังว่าอั่นติล่ะ <laughs> เพิ่นเคยให้ก็สิขอเพิ่นนั่นล่ะบอกขอลูก
เพราะว่ามันเคยให้บ่ล่ะแม่เนาะ
ลูกหลานขออันเฮ็ดจั่งใดเนาะ
แม่น
เออ ก็สิขอโชคขอลาภนำตั่วบาง
<laughs> เอานะครับท่านผู้ชมนะเอาก็ยังที่คุณแม่เพิ่นบอกล่ะครับที่ยี่สิบสี่เพิ่นจะอัญเชิญเลี้ยงเจ้าที่เจ้าทางอยู่สี่แยกครับบ้านเพิ่นอยู่หันอีกหลังหนึ่งซึ่งตอนตรุษจีนนั่นเพิ่นเลี้ยงปรากฏว่าไปลงลูกสะใภ้เพิ่นบอกเป็นสามศูนย์แปดครับผมสามตัวตรงเป๊ะเลยแม่เราเคยบอกสู่ฟังอยู่ตอนนั้นลาบัดนี้เพิ่นได้ศาลตั้งศาลเป็นที่เรียบร้อยเพิ่นจะเพียงแต่ว่าจะเลี้ยงแล้วจะอัญเชิญขึ้นคาถาเบิ่งอีกครับเพราะเที่ยงจะมาติดตามมาถ่ายคลิป
<chuckles> ค่ะ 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 ค่ะ
หรือว่าจะไล่สดให้พี่น้องในเบื้องในชมกันเนาะครับเนาะว่ามื้อนั้นคุณแม่จะมีตัวเลขบอกพอเที่ยงมั่นใจแน่นอนว่าต้องมีตัวเลขครับ เด็ดๆไปฝากท่านผู้ชมแน่นอนเนาะครับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมเข้ามาติดตามในช่องสตาร์ดาชาแนลตัวเลขก็มียังคุณแม่บอกแหละครับ
ค่ะ อืม
หนึ่งสี่ศูนย์แปดสี่ศูนย์แปดห้าศูนย์ครับผม
อืม
ไปมักตัวใดก็ลองเอาไปจัดเบิ่งเอาเองเนาะครับเนาะที่ขาดบ่ได้ก็ขอบคุณคุณแม่ท่อนครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีจ้ะ
ที่ให้ความฝันดีๆตัวเลขเด็ดมาแบ่งปันท่านผู้ชมแฟนช่องเนาะคุณแม่นี่ก็ เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เลยครับท่านผู้ชมเก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ความฝันแม่นี่ แต่ก่อนนี่โอ้ยเลี้ยงกันมาหาหกงวดเลยครับเลี้ยงกันมาถือมาเป๊ะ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 เลย
อืม อืม
แต่ว่ามันก็ธรรมดาครับความฝันมันก็มีพลาดบ้างเนาะแต่งวดนี้บ่แน่ครับอาจจะได้สามตัวตรงๆก็ได้
อืม จ้ะความฝัน อือฮึ
ครับผมสุดท้ายนี่ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมมาติดตามในช่องสตาร์ดาชาแนลเนาะครับผมเนาะคลิปนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนพอกันไม่คลิปหน้าครับรถเสียงดังแห้ง
เอาเสียงดังแรง
พอเที่ยงก็เจ็บคออะไรนี่ <laughs> ไปละครับมันหมานสมุทรทุกคนเด้อครับสวัสดีครับแม่สวัสดีครับ
<chuckles> ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีจ้ะ <chuckles>